ว่าอยู่ดีมาดึงกุญแจรถเขาไอ้ห่า
และขี่รถตามมาด้วย
เออ
ด่านก็ไม่ตั้ง
ความผิดก็ไม่ซึ่งหน้าด่านก็ไม่ใช่ผลักเจ้าหน้าที่อะไรหลักฐาน ขัดยาตรงไหนครับ ไม่ไปหรอกจะคุยตรงนี้ ก็เดี๋ยวก็รู้ คุณทำเกินกว่าหน้าที่ มันใช่เหรอ อยู่ดีคุณมาดึงกุญแจรถเขาคุณขอเขาผมจะไม่ว่าเลย คุณมาดึงนี่หมายความว่าไงอ่ะ เขาหลบหนีคุณเหรอ มันผิดตั้งแต่ทีแรกคุณแล้วถ่ายวิดีโอไว้
เอาสักทีไหวเฮียกูก็ว่าแล้วเที่ยวเนี้ย เฮ้ยเขาบอกเขาซีสารวัตรด้วยคนใหม่เนี่ย
ได้เลย